สวัสดีค่ะอีกคลิปหนึ่งนะคะทุกท่านตอนนี้ป้าปลูก ต้นไม้แถวแถวตามทางเดินนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลือแต่โซนอื่นนะคะโซนอื่นก็ต้องทำไปเรื่อยๆแหละนะคะแต่ว่าสำหรับโซนซอยทางเดินที่ป้าเรียกมันว่าซอยฟ็อกเทลนี้ก็คือเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าจะรดน้ำนะคะทุกท่าน ติดกับ รถเข็น ติดกับล้อรถเข็นคุณลุงเอามาไว้ที่นี่ ก็จะมี ตั้งแต่แถวแถวนี้นะคะที่ป้าก็ปรับปรุงเอาฝุ่นเอา ปุ๋ยอะไรใส่เนาะ ก็ ให้น้ำพอให้เขาได้ ขากล้องขากล้องอีกแล้ว อะไรกันจ้า อุปสรรคเยอะจังเลยป้าเปียก เดี๋ยว เอาขากล้องมาที่นี่ก่อน เดี๋ยวจะโดน สายยาง เดี๋ยวจะโดนสายยางพันแล้วก็จะ ล้มระเนระนาดเนาะ นี่เลย โอเค นี่ก็คือ ที่ป้าปลูกใหม่นะคะเนี่ย เอาปุ๋ยเอาอะไรใส่ใหม่ก็ต้องรดน้ำ ให้น้ำให้รากมันได้กินน้ำแล้วก็จะได้เตรียมตัวรากเดินรากนะคะ เดี๋ยวถ้าฝนตกมาก็จะได้ความชุ่มชื่นอีกด้วย แต่ตอนนี้ป้าต้องรดไปก่อน อย่างน้อยก็ให้มันได้กินน้ำก่อนเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ปลูกใหม่นะแค่คุณลุงเอาปุ๋ย คอกวางใส่ไว้ก่อนอันนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงนะคะ กระถางของว่านหางจระเข้นี้จะต้องมาทำอีกนะคะ ต้องปรับปรุงอีกแต่ว่าตอนนี้เอาแค่ปุ๋ยใส่ลงไป นี้ก็เอาปุ๋ยใส่ที่นี่ ปุ๋ยคอกนะคะเอาปุ๋ยคอกใส่ก็เลยเสร็จหมดแล้วสำหรับ แววมยุราแล้วก็กะเลกะล่อนนะคะก็ มีแต่รดน้ำให้น้ำสักหน่อยนะคะ ให้น้ำหน่อยแล้ว ไม่ค่อยตรง วางไม่ค่อยตรงเนาะ ก็สบายใจนะคะหลังจากปรับปรุงเสร็จแล้ว ต่อไปก็คงจะเกิดงอกงามที่นี่ด้วย มันจะงอกหรือมันอาจจะไม่งอกไม่งามก็ รอดูกันต่อไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้ป้าเอาขากล้องเอากล้องหลบสายยางนะคะก็ไม่รู้ว่า <laughs> ได้ยินเสียงป้าไม่รู้ว่าเห็นป้าไหมเนาะเดี๋ยวป้าก็จะรดน้ำไปแถวนี้แหละ ที่ปลูกใหม่นะคะที่ปลูกใหม่ อันนี้ก็คือเอาใส่ปุ๋ยใหม่ปลูกใหม่ด้วยเฟิร์นนะคะมีเฟิร์นสองกระถาง เฟิร์นสองกระถางอยู่ตรงนี้ที่รื้อออกจาก กระถางของพวกกลุ่มแววมยุราเนาะ ลุงก็เอาใส่กระถางมาไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็รดน้ำ ให้เขาไปแตกกอ ให้ไปแตกกอสวยงามอยู่ที่นี่นะคะ เข้าสู่ฝัน ห้องรักกระท่อมชมชน แต่ยิ่งนานวัน ความฝัน ก็ยิ่งห่างหาย เพราะมันไม่ง่าย จะมียอดทรัพย์กับเขา จิตใจปวดร้าว คงไปไม่ถึงฝั่งฝัน โอ้ กลุ่มนี้ก็ต้องการน้ำเยอะด้วย นี่นะคะ นี่ก็เป็นกลุ่มที่ป้าปรับปรุงปลูกใหม่นะคะ ดูที่ว่าปีนี้จะออกดอกงามสักเพียงใดนะคะเดี๋ยวป้าจะพามาดูนะคะ มาอัปเดตให้ดูว่าโอ้แววมยุราออกดอกแล้วนะจ๊ะที่ป้าปรับปรุงใหม่จะงามสักเพียงใดจะมีดอกไหมเนาะปีนี้ เพราะว่าเพิ่งจะตัดแต่งรากใหม่นะคะตัดแต่งรากใหม่ก็ไม่รู้นะว่ารากเขาจะเดินพอที่จะเปิดดอกไหมนะคะ ฝากถึง FC ใจดีน่ารักทุกคน ช่วยพาหิ่งห้อยคนจน ดิ้นรนจนถึงฝั่งฝัน ช่วยเสริมช่วยดัน ช่วยกันทุกวันประจำ ขอให้ทุกคนสุขล้ำที่ได้ทำเพื่อยายคนจน ตอนนี้ก็ เป็นกลุ่มที่ปลูกใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ป้าก็ลดเฉพาะกลุ่มที่ปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ปรับปรุงใหม่ เดี๋ยวต่อไปถ้ามันงามออกดอกยังไงเดี๋ยวป้าจะมาพามาดูอีกนะคะ จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าป้าเปียกปรับปรุงแล้วจะงามสักเพียงใดเนาะนี่นะ นี่นะคะ ว่าถึง FC ใจดีน่ารักทุกคน ช่วยพาหิ่งห้อยคนจน ดิ้นรนจนถึงฝั่งฝัน ช่วยเสริมช่วยดัน ช่วยกันทุกวันประจำขอให้ทุกคนสุขล้น ที่ได้ทำเพื่อยายคนจน ตอนนี้ก็รดยังไม่เสร็จนะคะรดน้ำยังไม่เสร็จเดี๋ยวป้าจะต้องรดไป แถวนี้อีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็รดยังไม่เสร็จเนาะ จะรดไปแถวนี้อีกนิดนึงแต่ป้าก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้สั้นๆก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวป้าจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าเอ๊ะต้นไม้ที่ป้าปลูกไว้มันสวยขึ้นหรือยังเอ่ยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ